แม่พี่น้องเอ้ย เขาล่มคักแท้ แวะมาหายายครับ ยายนาง ทางไหนน้อวะที่นี่ ยาย ยาย ห่วย <laughs> บ่ได้ยินติ นี่อยู่บ่บุ พี่น้อง โอ้ ปีนี้เพิ่นได้ข้าวหลายตัวนี่ คุณ ไปทางไหนบุคน หาหม่องย่างกันพี่น้อง หาทางย่างกัน ยาย ยาย อยู่จุดไหนของพื้นที่ ยาย ว้าย ไม่ได้ยินแต่เสียงแท้ คนอยู่ไสเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ มาบุกคักแท้วะ ได้ข้าวหลายยายปีนี้พี่น้อง หาคนบ่เห็น เห็นตั้งแต่เถียงนานี่ เฮ็ดเถียงนาใหม่ตัวนี้ เถียงนาใหม่เพิ่น <laughs> โอ้ เข้าท่าแท้บัดทีนี้ อยู่ใกล้ต้นมะขาม ยามอยากกินส้มก็เก็บมะขามกิน เถียงนาใหม่ อยู่ใกล้สา ยามอยากกินปลาก็สิกิน
ว่ามันหก
<laughs> เออ อันนี้ต้นนี่ อันนี้คือ เออ ยาย คือเถียงนาคือเฮ็ดงามแท้วะ เออ จดหมายรักจากเถียงนาน้อยตัวนี้ ลงวันที่คอย เดี๋ยวเราแล้วเราว่าเขา
บ่ทันแล้วแล้ว เศร้าเมียไปเมียหลาย
ว่า <laughs> เมียหลาย โอ้ย
ไปเศร้าเมียไปนำ
เออ
ขึ้นมาสิเมือบ้านเกิน
เออ
สิไปห่อข้าวต้ม มื้อเป็นบุญ มาเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อ
ไม่ ทางไหนก็สิบุญคือกันตัวมื้ออื่น
จ้า
เมื่อไหร่ก็สิบุญคือกันทางไหนก็เลย
สิเขาไม่ห่อข้าวต้มกัน
เออ
ก็เลยพักไว้กัน มาแรงสองมากูเขา
แรงสิว่ามากูเขา
อย่าไปห่อข้าวต้มใส่หม้อให้ลูกเบิ้งไข่มันเช็ดใหม่หม้อจ้ะ
<laughs> แดดไปย้ายเนาะ โอ้ยพี่น้องครับแดดคักจนว่ากล้องฮ้อนเนาะ งั้น
จักบ่มีดอกที่เพิ่นว่า พระเจ้าตั้งองค์พวกยาย
โอ้ยยายจะเป็นเสียดายเลขเนาะ
ถือบ่
เมื่อแล้วซื้อ2662แม่
นั่นแหละ
ผมก็บอกเด้ผมบอกพี่น้องคนไปว่า เลข3คนนี่เลขของอาจารย์คมนี่คือ2662ของยายนางนี่คือ66 ของพ่อใหญ่วอนี่ของเกวอนี่
<laughs> 5
543ห่างกันหลาย
มันไปออก เอียงก็หรอ ออก63
ออก63
จ้ะ
ย้ายมือหนามานอนอยู่นี่เด้อ หาฝันดี
<laughs> มานั่งกับไผล่ะ
<laughs>
ไอ้น้องสมานั่งเป็นหมู่บ้าน
ส่วนลุงมานอนตัวนอนฝันเอาเด็กซื้อนี่แหม เขากินแล้วเขาสวยกินยัง
บ่แล้วบ่เอามานำมื้อนี้
บ่
สิเขาไม่ห่อข้าวต้ม
โอ้สิเขาเมียห่อข้าวต้มพี่น้องครับ แวะมาว่าสิมาเจียวข้าวซอย
เมื่อแรงจังสอกมากอีกมากู้เขา
โอ้เอาโอ้
เกี่ยวไปหลายมื้อแล้วว่าในกู้นั่น
ยายคือเจียวหยาน้ำ
นี่เห็นบ่
เป็นยังคือเอาหยาน้ำ
เอามันไม่เห็นหงนะ กู้มาซุ่มนี่ฝนตกห้ามก็เลยมาว่างนี่
พี่น้องครับยายเพิ่นเจียวเองกู้เองเด้ บ่ยอมบินบ่ยอมจ้างคน จ้างก็จ้างหาจ้างยากเนาะยายเนาะ
จ้าสิเฝ้าเกี่ยวมันเลี้ยวสิไปเกี่ยวเขารับจ้าง ลูกชายวางให้ยายวางเลยอย่าคืดพะนะ
<laughs>
น่าจะของหลายๆผล จะคืดว่า
<laughs> จะคืดว่าบ่สิเฝ้าเร่งเจียวห้องแก่ของพี่น้องครับนายยายนางเกือบ100ไร่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเจียวของกับของให้มันแล้วภายใน3มื้อนี่เพิ่นว่าแล้วเพิ่นสิไปหารับจ้าง
สิไปอาจารย์น้องพูดวันที่8
เออ
โทรมาจองแล้ว
สิไปเจียวให้ลุงคุณวันที่8
ให้เราสักเกิน ยังสิโง่มาเจ้าของเจ้าของ
ยาย
พอดีพ่อเจียว
บัดที่แสดงว่าบักทั่วเต็มกำ
มีคือเก่า
มีคือเก่าบ่มีเก่าโอ้นึกว่าหมดแล้ว
ไปบัดนี้มันเกิดคือต้องวันแท้อะไร บ่ได้บอกได้ไหมว่ามีคือเก่า
ถ้ากินน้ำพี่แล้วนี่ <laughs> ผู้ถือน้ำเจียวอยู่คนละส่วนครับ <laughs> กับลูกสาวเพิ่น
เพื่อสิมาหอดมันก็ยัง
มื้อวานไปพ่อเพิ่นอยู่ พ่อไอ้น้องกับอีหลาน้อยอีน้องแป้ง สูงเกลียวเดียวเป็นสาวแล้ว
เอาจอนไปหับ
ตอนนี้มันแรง
มันแรง
ป้าตัวหันไปเห็นอื่นจำบ่ได้เลย มันละใหญ่ขึ้นคักเนาะแค่เห็นแค่ 7-8 เดือนนึงแหม
เอา เดี๋ยวนี้วางสิล่ะ
เออ
อยากไปอุดรผู้เดียว
เออ
ยายว่าจะไป
เออ
ผู้เดียว คุมื้อน่ะมันไว้ใจกันบ่ได้
เออ ก็จัง
กับว่าเพิ่น แม่เพิ่นเว้าอยู่มื้อนี้ว่าอยากเอารถมาใส่ขี่ไปอิงอุดรพะนะว่าปาดโธ่
สิไปหยัง สิไปหาเล่นนำหมู่
จักแล้ว ไปตามเบี้ยก็เรา เออ ตามหาแท้ แม่ว่าให้ บ่ให้ไปบ่ปล่อย
เออ บ่ไปละ มีหมู่พาไปยังไป จ้า ไปนำลุงนำ
ไม่ไป
นั่นไป ไป
เดี๋ยวพอตึงมันก็มาหา เออ ไปเที่ยว
สิจะเที่ยวไปป่า
ที่สารนั่นมื้อวานถืกตัวน้อยๆ นึงแต่รุ่นใหม่
เดี๋ยวผมสิหาเบ็ดมาให้จักมื้อยาย ผมสิหาเบ็ด เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อมาพร้อม มาสิดบ่จักมื้อบ่ โทรหาผมเด้อ จ้า สิดนายยายนี่แหล้ว มันสิได้บ่
ได้กับปลาน้อย ปลาไปไหม
โอ้ย
ปลาเก่าจักไปซะเบิด
ปลาเก่าก็อยู่ในท้องเขาพุ่นละ
จ้า บ่มีเลยนี่
เออ
มีตอนซ่อนอยู่
ปลาเก่าอยู่ในท้อง ปลามันบ่ดิ้นดอกยาย แฮมนี่ จักหน้อยก็สิหนาวแล้วพี่น้องครับ ปลายฝนต้นหนาว แวะมาเล่นนำยายซื่อๆ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้คนพี่น้อง มาถามข่าวถามข่าวเรื่องเลขซื่อๆ ดอก แต่ว่าก็ถือว่าสุยเนาะยายเนาะ
ยังหน้าก็เลยซ้ำนี่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดให้ก็บ่เฮ็ดได้เลย
<laughs> เต็มได้เลยซ้ำนี่ บอกเลขว่าถืก บอกเลขว่าถืก เขาเจ้าก็บ่ไม่ไหนแล้ว เลขออก 63 ไปบอก 66 เนาะ
เอามันก็ใกล้อยู่นี่ล่ะ 63
เออ ผมเห็นแต่สุยคักแทน แต่ว่าบ้านเลขที่ของ
เอามาแม่น้ำ ฝัน คุณน่ะลง
ฝันเห็น <laughs> บ้านเลขที่ของยาย
เยอะนั่นก็พูดนะ
ยาย ฝันเห็นบ้านเลขที่ของ 26 ซื้อ 2662 ออก 63 มา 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 เอามากิน
ไปยืนอยู่บังเด้อ แม่ละถ้ากินน้ำอยู่
เอา เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องมันได้เด้น้อง
โอ้ย
เออ ต้องมากล้องคือยาย บ๊ายบายยาย
บ๊ายบาย
เออ ผมสิไปธุระต่อกัน มื้อหน้าสิมาเล่นนำใหม่ นี่ละ มื้อใด บ่ อันจอมปลวกยังบ่ยาย
โอ้ ก็ยังอันเก่า
ยัง เออ เดี๋ยวสิไปขอจอมปลวกจักมื้อดอก เดี๋ยวงวดหน้ายายเฮามาขอจอมปลวกเด้อ
ขึ้นมาให้แม่นะ
งวดหน้าขอจอมปลวกนะ โอเค ได้ยินบ่ล่ะยาย
ใกล้อยู่ดีเฮาขอ
เออ ขอจอมปลวกเนาะ งวดหน้าเนาะ
ค่ะ